สวัสดีวันรวย มื้อนี้เป็นวันรวยเด้พี่น้อง วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใกล้จะสิ้นปีแล้วพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันรวยจ้า ขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันรวย เขาเทศกาลเขาฤดูกาลเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องฤดูกาลหน้าหนาวแล้ว มื้อนี้เป็นวันรวยขอให้รวยๆเฮงๆปังๆทุกคนเด้อจ้า เข้าฤดูหนาวแล้วพี่น้อง เข้าฤดูหนาวแล้วขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังทุกคนจ้า แม่หนูบ้านทุ่ง รายงานมื้อนี้เป็นวันรวยจ้าพี่น้อง ขอให้พี่น้องรวยรวยเฮงเฮงปังปังทุกคนจ้า วันนี้เป็นวันรวยนะคะ ขอให้รวยรวยทุกคนทุกบ้าน ขอให้รวยรวยทุกคนทุกบ้านนะคะ เข้าฤดูกาลหนาว หน้าหนาวแล้วพี่น้อง เข้าฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้ว บ้านใดบ้านใดเพิ่นก็ได้กินข้าวใหม่แล้วเนาะ หนาวแล้วดูแลสุขภาพเด้อเพื่อนๆ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแล้ว อากาศเปลี่ยน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นวันรวยแล้วค่ะ ขอให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆปังๆ ทุกคนทุกบ้านจ้า เอาเหรียญมาฝากจ้ะเพื่อนๆ เอาเหรียญมาฝาก มื้อแลงค่อยนับใบใหญ่พี่น้อง มื้อแลงนับใบใหญ่ มื้อนี้นับเหรียญไปก่อน ยามมื้อเช้านับเหรียญไปก่อน ยามมื้อแลงนับใบใหญ่จ้า รวยรวยมื้อแลงจ้าพี่น้อง ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วย เฮงๆปังๆทุกคนทุกบ้านนะคะ ขอบคุณทุกบ้าน ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ